และเราให้พระวิญญาณของพระเจ้าได้ทำงานในชีวิตของเรา ทำไมเราร้องเพลงโปรดเจิมใจเราโปรดเจิมเรา เพราะเราต้องการให้พระเจ้าแตะต้องจิตใจของเราแตะต้องความคิดของเราแตะต้องร่างกายของเราจนเรามีความรู้สึกบางอย่างที่เกิดขึ้นเพื่อเราจะมีความสามารถกระทำตามถ้อยคำของพระเจ้าที่ได้กล่าวไว้แล้วที่เรายังไม่สามารถกระทำได้และเราก็เริ่มที่จะฝึกฝนและกระทำตามไม่ใช่ด้วยตัวเราเองต่อไป แต่โดยพระวิญญาณของพระเจ้าที่กระทำพระราชกิจ และพระวิญญาณของพระเจ้าต้องการทำงานในเราทุกวัน ไม่มีวันหยุด แต่หลายครั้งเราไม่ได้ยอมให้พระองค์ทำงานในเรา เพราะว่าเรารู้ว่า พระวิญญาณของพระเจ้าที่เราเชิญพระองค์เข้ามาสถิตอยู่ภายในนั้นพระองค์สถิตอยู่ในใจเรา อยู่กับเรา แต่พระองค์จะไม่ทำอะไรจนกว่าเราจะอนุญาตเพราะพระองค์เป็นพระวิญญาณที่ทรงสัตย์ซื่อ และทรงกรุณาทรงชอบธรรม พระองค์ทรงให้เกียรติกับชีวิตของเราถ้าเราไปบอกว่าพระองค์เจ้าข้าช่วยด้วยพระองค์ไม่ช่วย พระองค์มีความสุขสงบอยู่ข้างในเรา จนกระทั่งเราร้องเรียกพระองค์พระองค์เจ้าข้ากรุณาด้วยช่วยด้วยนำด้วยสร้างด้วยพระองค์จะเริ่มทำงานในชีวิตของเรา แล้วพระองค์ทำทุกวัน และถ้าเราขอเถิด พระองค์ก็จะทำ เพราะอาจารย์เปาโลบอกว่าการงานของเนื้อหนังเป็นศัตรูของพระวิญญาณ เราจะต้องจำไว้ตลอดชีวิตว่ากฎอันนี้เป็นกฎสำคัญที่พระเจ้าวางไว้ให้ ว่าการงานของเนื้อหนังเป็นศัตรูของพระวิญญาณ พระวิญญาณไม่สามารถทำงานผ่านชีวิตของเราได้ถ้าเรายังมีเนื้อหนังคือการกระทำที่ออกมาจากชีวิตเดิมของเรา พระคัมภีร์สอนเรามากมายทีเดียว เราถูกฝังไว้แล้วเราตายแล้วเราถูกตรึงไว้แล้วกับพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนแต่หลายครั้งตัวเก่าของเราเหมือนกับว่ามันยังมีชีวิตอยู่อาจารย์เปาโลบอกข้าพเจ้าไม่เข้าใจเลยทุกครั้งที่ข้าพเจ้าอยากจะทำดีไอ้ตัวเก่ามันก็มาทำให้ข้าพเจ้าที่จะกระทำไม่ดี ข้าพเจ้าจะเป็นคนน่าสมเพชเหลือเกินพระเจ้าอาจารย์เปาโลบอกไงข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงช่วยข้าพเจ้า นั่นหมายความว่าพระเจ้าช่วยเราให้พ้นจากความรู้สึกในตัวของเราที่เรามีว่ามันอ่อนแอมันแย่แล้วเนี่ยพระเจ้าทรงช่วยเราได้ แล้วในการที่เราจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยชีวิตเราจะต้องมาเริ่มจุดที่ว่าให้พระวิญญาณของพระเจ้าทำงานกับเรา แล้วสร้างเราขึ้นบนถ้อยคำของพระเจ้ามากมายที่เราได้อ่านที่เราได้ฟังในเช้า แล้วเราจะเห็นว่าพระเจ้ากำลังสร้างชีวิตเรา แล้วเราจะเห็นการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณในชีวิตเราในคริสตจักรของเราในเพื่อนของเรา แล้วเมื่อพระวิญญาณเคลื่อนไหวพี่น้องไม่ว่าเราจะเหน็ดเหนื่อยเราจะยากลำบากเราจะมีอะไรก็แล้วแต่จิตใจของเรายังมีความชื่นชมยินดี พระวิญญาณของพระเจ้ายังผลักดันให้เกิดความเปรมปรีภายในยังให้มีเรี่ยวแรงมีกำลังอยู่ข้างในที่จะกระทำพระราชกิจของพระเจ้าพอพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่กับเราเราร่วมใจกันอธิษฐาน